การกินไขมันเยอะๆเนี่ยมันช่วย burn ไขมันได้นะทุกคน แต่ว่าการกินไขมันน่ะมันต้องกินคือเขาจะมีสูตรการกิน ketogenic ใช่ไหมคือการเน้นไขมันเป็นหลักกินไขมันให้ได้เยอะๆกินอะไรที่มันมีไขมันมากๆซึ่งเวลาที่เรากินไขมันถ้าเราเป็นคนไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยมันทำตัวลำบากมากเลยค่ะเพราะมันหาของกินยากทีนี้ก็มีทางเลือกก็คือว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเป็นตัวทางเลือกที่ดีมากอะโวคาโดแบบนี้เนาะก็คือกินกลุ่มพวกนี้เยอะๆกินน้ำมันมะพร้าวบางคนก็ทานน้ำมันมะพร้าวถึงวันละ 2-5 ช้อนโต๊ะเลยนะคะเพื่อที่จะเอาไป burn ไขมันเขาเรียกว่าหนามยอกหนามบ่ง แล้วเวลาที่ร่างกายเนี่ยมีไขมันพวกนี้สะสมเยอะๆแล้วเราไม่ได้กินน้ำตาลไม่ได้กินแป้งแปรรูปเราก็จะไม่โหยค่ะเพราะว่าร่างกายเนี่ยเวลาที่โดยเฉพาะน้ำมันมะพร้าวนะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเขาเป็นกรดไขมันสายปานกลางนะคะคำว่าสายปานกลางก็คือว่า มันไม่ยาวมากเนาะ <laughs> ร่างกายสามารถที่จะดูดซึมเอาไปใช้เป็นสารคีโตในตับได้เลยก็คือได้พลังงานเลยเนี่ยคนที่ดื่มน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะเอามาใช้สำหรับการ burn ไขมันการลดน้ำหนักกันนะคะก็คือใช้ไขมันที่ดีไขมันดี ไม่ได้น้ำมันมะพร้าวอย่างเดียวถ้าสมมติวันนี้เรากินอะโวคาโดก็ได้หรือว่าเรากินในกลุ่มของน้ำมันมะกอกก็ได้ มันขึ้นอยู่กับเราแต่ว่าเรื่องของน้ำมันเนี่ยอย่างที่เนบอกเพื่อนๆนะอะไรก็ตามที่มันผ่านกระบวนการในการแปรรูปยกเว้นที่ทำแบบสกัดเย็นนะมันจะดีกับร่างกายน้ำมันมะกอกสกัดเย็นเนี่ยดีมากกับร่างกายเอามาทานกับสลัดดีมากแต่ถ้ามันเป็นน้ำมันที่แบบเป็นกากๆน้ำมันอันเนี้ย มันจะมีในส่วนของไฮโดรเจนเข้ามาเพื่อนๆอันนี้เราก็ต้องเข้าใจเราต้องกินน้ำมันให้เป็นนะน้ำมันดีๆเนี่ยมันจะราคาสูงสรุปงี้แล้วกัน